เงินปันผลจากบริษัทผู้ถือหุ้นสามารถเลือกไม่ยื่นรวมเป็นเงินได้ได้ไหมคะกรณีแจกรางวัลให้กับตัวแทนจำหน่ายที่ทำยอดได้ตามเป้านะ1ไม่ได้ทุกรายที่ทำยอดถึงเป้าคือนำมาจับฉลากอีกทีนึงถือเป็นส่งเสริมการขายหรือชิงโชคบริษัทได้รับทองคำจากการส่งเสริมการขายซื้อสินค้าจากคู่ค้าได้ตามยอดซื้อที่กำหนดไว้1วันที่ได้รับจะต้องหักณที่จ่าย 3% คำถามที่2นำทองคำไปขายต้องถือเป็นรายได้เสีย VAT เงินปันผลจากบริษัทผู้ถือหุ้นสามารถเลือกไม่ยื่นรวมเป็นเงินได้ได้ไหมคะได้นะครับเงินปันผลที่ได้รับจากบริษัทเนี่ยซึ่งบริษัทจะหักไว้ 10% นะครับใน 10% เนี่ยนะครับผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะถือเป็น Final Tax ได้ก็คือว่า โดนหัก 10% แล้วก็จบเลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปยื่นรวมกับเงินได้อื่นเนี่ยเอาคิดง่ายๆว่าถ้าคุณไปคำนวณแล้วเนี่ยนะครับว่าเงินได้ของคุณเนี่ย นะเกิน เสียภาษีในฐานที่ไม่ถึง 30% เนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาไปรวมนะครับถ้าคุณเสียจากฐานภาษี 20% นะ เพราะเท่ากับคุณเสียไว้ 28% ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเสียบุคคลธรรมดาเนี่ยแค่ 10% เนี่ยให้คุณเอาไปยื่นรวมซะคุณจะได้เงินคืนกับภาษีที่ถูกหักไว้แต่ถ้าเกิดมากกว่านั้นก็เป็น Final Tax เรามีสิทธิ์เลือกนะครับคุณวันนี้ กรณีแจกรางวัลให้กับตัวแทนจำหน่ายที่ทำยอดได้ตามเป้าคือ iPhone หรือทริปเที่ยวนะครับ 1ไม่ได้ทุกรายที่ทำยอดถึงเป้าคือนำมาจะจับฉลากอีกทีนึงถือเป็นส่งเสริมการขายหรือชิงโชค หักหน้าที่จ่ายเท่าไหร่อันนี้ถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าชิงโชคนะครับต้องหัก 5% นะ หัก 5% คำถามแรกนะครับหัก 5% พอดีผมไม่ได้ขึ้นจอแล้วนะครับ น้องวิบอกว่าสีเสื้อสดใสนะครับ กรณีโอเคลองขึ้นจอดู คุณสุขนะครับ คำถามที่1เนี่ยนะครับกรณีแจกรางวัลเนี่ยก็คือ ก็ต้องหัก 5% นะครับเปิดใบกำกับภาษีไหมถ้าเกิดเราไม่เรียกเก็บเงินเนี่ยไม่ต้องเปิดก็ได้แต่ต้องนำส่งภาษีขายจากรางวัลที่ให้นะครับ นะ2ให้รางวัลตัวแทน ให้รางวัลทุกตัวแทนที่ทำยอดได้ตามเป้าถือเป็นส่งเสริมการขายถูกแล้วครับถือเป็นส่งเสริมการขายนะครับหัก 3% นะครับหัก 3% ของรางวัลก็ ต้องเปิดใบกำกับภาษีนะครับ คือถ้าเราไม่เก็บ VAT จากเขาเนี่ยนะครับเราก็ ไม่ต้องเปิดนะครับไม่ต้องเปิดแต่ต้องนำส่งภาษีขาย ทีนี้ไอ้การหัก 3% เนี่ยต้องดูก่อนนะว่าตัวแทนเราเนี่ยเขานำไปใช้หรือนำไปขายต่อถ้านำไปใช้ไม่ต้องหักนะ เพราะหลายครั้งนะครับที่เป็นตัวแทนที่ทำตัวเสมือนตัวแทนเนาะแต่ว่าจริงๆเขาเอาไปใช้เองนะครับอย่างบริษัทวัสดุก่อสร้างรายใหญ่ๆของประเทศเนี่ยเวลาเขาทำยอดถึงเป้าเนี่ยสมมุติว่าต้องซื้อของเขาปีนี้ ครบ50ล้านนะครับเขาจะให้ตั๋ว ไปเที่ยวต่างประเทศสมัยก่อนเนาะหรือว่าอาจจะให้เป็น รถกระบะอะไรเงี้ยนะครับถ้า50ล้านเนี่ยถ้าคนคนนั้นเป็นตัวแทนเราแล้วซื้อของเพื่อไปขายต่อให้กับผู้รับเหมาสมมุตินะอันนี้ก็หัก 3% นะครับแต่ถ้าเกิดไอ้คนที่ทำยอดได้50ล้านเนี่ยมันเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ซื้อของ50ล้านเนี่ยเพื่อไปปลูกบ้านขายเนี่ยอันนี้ไม่ต้องหัก 3% อันนี้ต้องละเอียดนิดนึงนะครับว่าเรื่องหักหน้าที่จ่ายต้องหักผู้บริโภคคนสุดท้าย นะที่ ผู้ที่นำไปขายต่อนะครับส่วนผู้บริโภคคนสุดท้ายไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลเนี่ยอันนี้ไม่ต้องหักนะครับก็ดูนิดนึง บริษัทได้รับทองคำจากการส่งเสริมการขายซื้อสินค้าจากคู่ค้าได้ตามยอดซื้อที่กำหนดไว้1วันที่ได้รับจะต้องหักหน้าที่จ่าย 3% วันที่ได้รับไม่เกี่ยวกับเราเนาะวันที่ได้รับก็คนที่เขาให้ของเราอะนะครับจะต้องเสียนะ เขาต้องหักเราไว้และนำส่งไม่ใช่เรานะครับ คำถามที่2นำทองคำไปขายต้องถือเป็นรายได้เสีย VAT ถูกต้องครับนำทองคำไปขายก็ต้องถือเป็นรายได้แล้วก็คิด VAT ตามมูลค่าที่ไปขายนะครับ แล้วไปขายก็ไม่ต้องถูกหักที่จ่ายนะไม่มีประเด็นหักที่จ่ายก็เอาไปขายอะนะครับไปขาย